กินมะม่วงเปรี้ยวดอแล้ว
มะม่วงเปรี้ยวด้วย
อืม
อ้าวมันไกลมากมันเกลียดมัน
กิน โดนแล้วโดนแล้วมั้ง ไม่สามารถส่องได้เลยเนี่ยว่าใครโดนอะไรบ้างเนี่ย
มันดูได้พี่
ดูตรงไหนอะ
อ้าวหนูจำไม่ได้หรอมันมีที่กดเป็นรูป
อ๋อตรงตานี่มาดูตรงตานี่มา ดูผู้เล่นคนอื่น ดูอุ้มก่อนเลยอุ้มถือปืนพก อุ้มยืนอยู่ท่ามกลาง ใต้มหาสมุทร แปซิฟิก
ใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
ไม่มีใครช่วยเธอได้รอดกี่คนเนี่ย
แต่
เหลือกี่คน
ฉัน
โอ้ฉลามอยู่นู่นอยู่นู่นนะ เออต้องมีอารมณ์ศิลปิน
นี้ไปเที่ยวที่ไม่ได้ มันแห่งความรักใช่ไหมวันวาเลนไทน์
มันเลยปล่อยไปไง
แต่มันเป็นวันธรรมดาสำหรับหนูมากเลยวันวาเลนไทน์
มันจะลายก็ไม่มีคู่ไงมันเลยเป็นวันธรรมดาสำหรับเราอะ
ขอให้เลิกจากจะไปบุญเลยเดี๋ยวจะตก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทางซ้ายมือ แล้ว
มีซ้าย
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นจักรยานแล้วว่าอุ้มรอดแน่นอนเลยโอ้รอดได้ไงเนี่ยโอ้โหใส่พระอะไรก็ไปเลยเนี่ย พระไตรปิฎกอะ เฮ้ยนี่เดินไปหามันเลย ลอยแช่น้ำแล้วใต้น้ำมีฉลามอยู่ตรงนู้นเลย
<laughs>
โหเห็นกางเกงในเลย
มึงนี่ดูอะไรของมึง
ลบเจ็ดแล้วก็ ไหนวะโอ้โหอุ้มรอดกูต้องรอดให้ได้เลย
ไม่รู้สิ
กูตายคนแรกเลยเพราะกูไม่เคยเล่นหมดเลย
เออประสบเกียนเว้ย
เขาไม่ฆ่า
มา ต่อไปใครวะ
เรียบร้อยสิ
อย่าแค่มันจะฟักเกอร์มาบอย
ขอให้เพื่อนชวนกินหมูกระทะพรุ่งนี้
ไปกินหมูกระทะด้วยกันไหม เดี๋ยวจะไปก็รีบมา
คือต้องหมูกระทะ เคยรีบบอกเพื่อนหลายรอบแล้วว่ามึงพอเถอะกูจะลดน้ำหนัก
อีกหน่อยตัวบวมอ่ะ
ให้มันบวมไปดิ บวมมันก็ลดได้อยู่ดี
อ้าว กูไม่ได้เล่นเหรอวะเนี่ย ดูผู้เล่นอื่นๆอ๋อไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่รู้
อ้าวมันศูนย์ศูนย์แล้วนะ ยังไม่ได้เล่นเลย
พี่อยู่นี่พี่ดิว
ไหนไม่เห็นเลย
พี่อยู่กับหนู
ภาพมันค้างเหรอ
ไม่รู้แต่พี่อยู่กับหนูเพราะพี่แก๊ปที่ไหนอ่ะ
พี่
อยู่ข้างบน
พี่ อ๋อพี่สงสัยพี่จะบั๊กแล้วแหละ <laughs> อ่ะอ๋อยังเพิ่งนับเวลา
อ้าวหนูอยู่คนเดียว
หรือว่าเน็ตกากก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมหนูอยู่คนเดียวเกมเริ่มแล้วนะใช่ไหม
อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าแยกคนละไอ้นั่นอะ
เกมเริ่มแล้วเหรอ
เพิ่งเกมเริ่มเอง เอ้าเกมเริ่มแล้วกูยังอยู่ในห้องนี้อยู่เลย
เออยังอยู่เหมือนกันเนี่ย
อ้าวเวรแล้วไง
ไกลมากไปเลยหนูไปเลยลูกไปหนี
แล้วพี่อะ <laughs> ตายแล้ว
อยู่กับกูยังอยู่ในห้องอยู่เลย
เออแล้วกูยังอยู่กับมึงเลยเนี่ย
พี่ยังอยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ยในตามไม่ทันรอต่อไป2 นาที
2 นาทีก็เหี้ยแบบ220
วินาที
เออ2 นาทีมัน120
กี่นาทีแน่วะเนี่ย
โอ้ขี่เรือคนเดียว
ฟังเพลงแล้วอีกฮะ ร้องตามเพลง
ต้องหาสถานที่ตอบแชทเพื่อน
<laughs>
เรื่องหมูกระทะนี่มันเรื่องใหญ่กันนักใช่ไหมคะมาไม่หยุดเลย
ต้องอยู่นิ่งๆพิมพ์แชทเพื่อน
ดองเลย
ดองแชทเหรอ
ไม่เรื่องหมูกระทะมันเรื่องใหญ่
เป็นใหญ่ไปนะ
ว่าเปิดเทอมไปกินหมูกระทะกันไหมก็แบบนึกว่าแบบหลังเปิดเทอมพักนึงอันนี้คือมันจะกินวันเปิดเทอมเลย
โอ้ Happy birthday
ฮาโลวีน
อ๋อฮาโลวีน คุยกับเพื่อน
ฮาโลวีน
ข้างๆ
ฮาโลวีนอะไรอะ
ฮาโลวีนผ่านมาแล้วอะ
โอ้โหเรือเป็ด
วันนี้วันฮาโลวีน
อ๋อเหรอโอ้ดูงี้น่าจะแต่งตัวเดินงานองค์พระนะ
เออมึงเพิ่งรู้อ่ะดิว กูได้ skin ปืนฮาโลวีน
ไม่ได้ดูเลย
ใน Call of Duty อ่ะ
ทริค ทรี
กูได้ skin ปืนมา
เหรอไม่รู้ยังไม่สนใจ
เออ
มีคนอยู่ไหมเรามารับ
Let it go let it go Change
ฉลามมาฉลามมา
อยู่ไหนอะเรา
on the back anymore Let it go <laughs> ใครร้องสามารถร้องเพลง
อุ๊ย
Let it go จบบ้างอะ
ไม่ได้ร้องได้แค่ว่า Let it go Let it go
So side of the mother's night that I to the beat The thing of isolation and I feel sly on the breeze
รู้ว่าชอบอะไรแบบนี้
นะ
รู้ว่าชอบอะไรแบบนี้
ชอบหรือไม่ชอบ แต่ก่อนนี่ ฟังเป็นพันพันรอบได้เลยมั้งเนี่ยติดจัดเลยฟังแล้วขนลุก
ชอบผู้หญิงดิสนีย์เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวถ้า ทำนองเพลงมันแบบลึกซึ้งอ่ะกินใจแล้วก็เพราะก็ชอบแล้วแหละ
เรียบร้อย
ตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> อ้าวแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอ้าวกูเพิ่งอ๋อไม่ใช่นี่ว่ะ
มึงอยู่กูอยู่เลยเนี่ย
อ้าวตอนกูว้ามาอยู่ในเรือแล้วอะ
เอ้าอะไรวะ
ไม่รู้ว่าใครเนี่ย
กูยังเห็นมึงโดดอยู่เลย
พี่ดิวพี่ก็อยู่นี่ไง
เออ
อ๋อกูดูส่องคนอื่นดูนี่ว่าไม่มีตัวละครเหมือนกูส่งจริงไอ้ว่าแล้วทำไมมันเดินได้ยังไงไม่รู้อะ อ๋ออยู่นี่ไงสวัสดีโอ้ม <laughs> กูเดิน แขนสั้น
ไม่ได้ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่อจริงๆตัวจริงนะ ในชีวิตจริงนะ
ในชีวิตจริงก็ไม่ได้ชื่ออุ้มอย่างเดียว
ชื่อ ชื่ออิมอ่ะ
แล้วในเนี่ย ที่อยู่ด้วย
เอเลซีซีริวะ <laughs> ไม่ใช่ซิริ
เอ้ย
พี่แก๊ปเก็บเพื่อนดิ
มึงอ่านออก อะไร
เก็บเพื่อนที่ไหนพี่ดิวมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยมา
อ่าอ๋อ นางตรงนี้
มายืนบนโต๊ะยืนบนโต๊ะร้องเลย
อ่ะ โอ้โห เราไม่
<laughs>
จำเนื้อไม่ค่อยได้แล้วร้องเพลงอะไรดีที่คุ้นหูอยู่
ปล่อยมันไป
อ๋อในภาษาไทยเรียนเวอร์ชันอังกฤษครับ
อย่างที่เป็น
เนี่ยเปิดเพลงฟังแล้วร้องตาม
พี่รู้ไหมการเปิดเพลงฟังแล้วร้องตามมันทำให้เราร้องเพลงเพี้ยน
เออ ต้องร้องสดเลย ก็เรา
ใช่
เรา ไอโฟกัสที่ การฟังไงแล้ว
มันจะ ทำให้เราพยายามทำเสียงตามศิลปินที่เราร้องเพลงตามเว้ย
เนี่ย แล้วมันเสียงเราไม่ได้
เพราะบางครั้งอะเสียงเรามันไม่ถึง
ไม่เข้าไอ้ที่เขาร้องไงมันไม่ถึง
อืม มันไม่ถึงมันก็จะทำให้เราเพี้ยน
เออเพียโอ้โห
เร็วร้องให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวขอหาเพลงที่มัน ที่พอจะร้องได้ เราจะร้องในสไตล์ที่เราร้องเนี่ย อะไรดีวะ อ๋อ
ทำไม
เอาเพลงที่เอาเพลงที่เสียงถึงแล้วกัน
ของเรานับ ถอยหลังวะ
เพลงจีนเลยไหมใครว่าจะเป็น
อ้าวไม่เล่นด้วยกันเลย
เอ้า หนูมีโอกาสเป็น10%
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่ใช่หนูแน่นอน
ตาดิวเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เชื่อดิ
อยู่ตอนเนี้ยไอ้แก๊ปมันเลื่อนมาหาอุ้มดิเข้าร่วมอ่ะกดเข้าร่วมอ่ะ เลื่อนหาชื่ออุ้มอ่ะเออนั่นแหละ เอ้ยมีคนเข้าร่วมอีกคนนึงใครก็คนแปลกหน้าไปเลยไกลๆเลย ร้องไม่ถูกเลย ไอ้เหี้ยเพลงใหม่ร้องไม่ถูกเลย ไม่ร้องเพี้ยนละไอ้เหี้ย
ร้องให้มันดังๆอย่าร้องหลบเสียง
ไม่ ลบเสียง
อย่าร้องเสียงหลง
อยู่ในลำคออ่ะ
พี่ร้องเพลงหลบเสียงตัวเอง
ปืน โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรปะ ได้ มันร้องไม่ค่อยได้มันร้องแล้วจะเพี้ยน ลิ้น
เอาเสียงพี่เอาเสียงตัวเองร้องดิ อย่าบีบเสียงตัวเองไม่งั้นมันจะ
อ่า มันจะ
เสียงไม่
กำลังใช้สมาธิในการร้องอยู่เพลงมันเร็วไง เอ้ยมันร้องไม่ค่อยได้ You waste เอ้ยเหี้ย Little hair I know that it sets me down little hope window love it's a say maybe me to the yes mother little bit <laughs> ไอ้เหี้ย ไหนว่าฉลาม นู่นเรือข้างหลังอ่ะกระโจนไปเรียบร้อยแล้ว กูถือลูกซองพกแล้วเนี่ย
ถือตั้งนานแล้วเพื่อน
กูหลบเสียงอีกแล้ว เราต้องไปด้วยเราต้องรอดด้วยกัน
ไม่ การร้องเพลงหนึ่งเพลงมันต้องมีร้องหลบเสียงตัวเองอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ร้องหลบทั้งเพลงไง
ไอ้เหี้ยใครแม่งมาชนไอ้เหี้ยยิงแม่งเลย มาแล้ว กูหลบแล้ว ทำไมกูขึ้นเกาะไม่ได้วะ ฉลามมา
ไม่ ไม่ ไปเลยพวกแกสองคนจะไปไหนก็ไป
เออมันไม่มาหาพี่ไป ทำไมกูขึ้นเกาะไม่ได้วะ
เอ้า โดนปืนอีกแล้ว
ทุกคนโดดลงเรือกันถูกไหม
เออรู้ไงรู้ว่าชีวิตจะขาด
แต่ว่าหนูรอดนะทุกคนทุกคน
เอ้ยดูดิฉลามมันไปกัดใครน่ะนะ ไอเรือนั่นก็ไป <laughs> เรือก็ พี่รอด
พี่ดิวมันไปอ่ะ
มึงยังขึ้นเกาะไม่ได้เหมือนกูเลยแล้วกูก็ตาย
เกาะมันบังคับไหมเออแล้วตรงนู้นคือโดนกินกัน <laughs> เรือกระจุยเลย
มันบังคับให้เราอยู่ได้แค่ในน้ำ
เออคราวนี้แต่ก่อนมันขึ้นได้นะทีนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้
ไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลกแล้ว
พี่ดิวพี่ยังรอดปะ
รอดอยู่ตรงขอบ
แต่ดิวยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยฉลามจะตายแล้วเหรอ อ๋อยัง
นั่นแหละ
โดนยิงไง
โดนนี้ฉลามยังไม่ตายเลือดยังเหลืออีกเยอะ ครึ่งหลอดละ
ไม่ไม่พี่มันจะตายแล้วเรา
เอ้ยใครเป็นคนยิงมันวะ
ก็ไอ้โทนี่คนล้มโดนนี่
ไม่ต้องมาหากูได้เสียงซาวแล้วหลอด
ฉลามจะ
เฮ้ยมาหากูแล้ว มันเห็นกูแล้ว
เออ
ตายแน่ดิว
เอ้ยกูว่ากูจะรอดอยู่แล้วนะ
กูดูอยู่สองช่องเนี่ย มึงกับ
เฮ้ยกูต้องยิงมันนี่ว่ะกูลืมยิงมันเลย
โอ้กับคลิปเดียว
กูยิงมันกูฆ่ามันได้กูยิงเม็ดเดียวตาย headshot เลยเม็ดเดียวตาย กูเป็นคนฆ่ามันแต่กูไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเพราะกู ได้แค่เม็ดเดียว
เอาร้องเพลงต่อสิ
อะไรเพลงอะไรดีวะ เพลงที่ร้องบ่อยๆแล้วกัน แล้วจะจำได้ โอ้โหเพลงยุค90มั้ง แต่เพลงมันเพราะ
อุ้ยโอความคุณที่3%
อย่าเป็นกูนะเอาไม่ใช่หมาไอ้หน้าหมา
ใครใครใครอะไอ้หน้าหมาอะใครอะ
รูปโปรไฟล์หน้าหมาใครก็ไม่รู้
ใครหน้าหมา พี่ดิวหน้าหมา
นะฮะ <laughs> หน้าหมาเอ้ย เข้ารวมอยู่นี่วะ
ทำไม ของกูไม่ขึ้น
คืนไงอยู่เลื่อนลงข้างล่างดิแล้วคุณจะเห็น เพลงไม่มาช้า It's no
ทำไมไม่อยู่ไม่ขึ้น เพราะรายชื่อไม่ขึ้นเลย
ตัวเดียวที่ดีที่ยังไม่ต้องรีบยิงก่อนเลยไหม
ยังอยู่หน้าล็อบบี้อยู่เลย
หรือว่ามันร้องยากแล้วตอน
ร้องไม่ตรงเลย ร้องแบบสไตล์เรา ไม่หลบเสียงละไหน ยากว่ะเพลงนี้เร็ว เพลงไหนวะ แบบมีคนฟังแล้วรู้สึกเขินมันเลยไม่มั่นใจในตัวเอง
ก็ร้องไปเถอะเพี้ยนเขาก็ฟังอยู่ดี
ร้อง ต้องแบบต้องให้มันทำให้มันเพราะให้ได้ เดี๋ยว
ปกติพี่ก็มั่งหน้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่ก็ร้องเพลง
เนี่ยมันน่าตอนนี้ไม่ค่อยมัน My if you love me, I'll be alone to be alone tonight. You love me sorry, kiss the I lead you to tonight. To be alone tonight.
นะ
เหนื่อย อะไรนะ
เรือ
หูไม่ดี
มาขับเรือมาขับเรือ
ขับยังไงวะ เออขับละขับละ เอ้ยขับยังไงวะขึ้นยังขึ้นเหี้ยนี่เหี้ยแม่งนึกว่าฉลาม ไปละ ขับไปแล้วร้องเพลงด้วยเอ้ย My head I'm my door. If you love me, I'll be on my brother. You know tonight. You love me sorry. ถ้าฉลามมาที่กูแหกปากแล้วเนี่ยดู ร้องเพลงให้จบเลยอะ เนี่ยนะกู เดี๋ยวข้อนี้นี่เดี๋ยว ยังไม่ร้องพักก่อนเหนื่อย เพลงนี้ร้องมานี่รู้ว่าเพลงอะไรเคยฟังไหม ไม่มีฉลามนะ My head on my mind. If you love me, I'll be on my breath. If you tonight, well, I should down it. This เหนื่อยว่ะร้องเพลงยาวแล้วเหนื่อย ได้ฟังอยู่ไหม <laughs> ไม่ได้ฟังหรอก <laughs> ไอ้แกฟังแล้วกูเพี้ยนไหม
เสีย
เพี้ยนเลยเอ้ยโคตรอายเลย
กูก็เพี้ยนกูเลยไม่ร้อง
มึงลองร้องบ้างที่ตามมึงละ
แมว
เอ้ยเรายังรอดอยู่เว้ย
เพี้ยน มึงอะ
เดี๋ยวต้องขนาด2 ปีผ่านไปโลกยังไม่จำเลย ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ยไม่มีเนื้อ ตาย เฮ้ยเหลือรอดเดียวมึงเหลือไว้ให้ใครทำไมวะเนี่ยให้กูยิงใช่ไหม ทุกคนเราจะสละเรือไปอ้าวตายละ รู้เลยร้องเพี้ยนทีเดียวผลอุ้มหายเลย <laughs> อุ้มหายไปพิมพ์แชทแล้ว On my head, I'm on my mind, do I? If you love me, I'll be me. <laughs> ขอให้อุ้มเป็น อุ้มหายไป ตอนนี้นะครับ ตอนนี้อุ้มก็ได้เป็นแล้วรอเล่นรอเล่น ฮัลโหลอุ้ม
อยู่ผมไม่รู้
ไม่อยู่
เรือ
All the lives in the racism I'm a I'm on the same by the who be on your side. กูร้องพยายามร้องสากลเพลงไทยยังเอาไม่รอดมาร้องสากลซะแล้วกู baby ใครเป็นคนขับเนี่ยอุ้มได้ขับไหมเนี่ยดูดิ
อุ้มครับ
แต่อุ้มจะขับหรือเปล่า <laughs> อุ้มไม่อยู่
ไม่รู้
ก็ต้องรู้ตัวต่อไป กูว่าแล้วอุ้มไม่ขับ
เตรียมยิ่ง
อุ้มตื่นเหยียบหัวเลยอุ้มเราจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะอุ้มไปแล้วกูลงเรือแล้ว กูไม่อยู่แล้วนะเป็นตัวรอไอ้แก๊ปหนีเถอะอย่าอยู่เลยมึงไม่รอดอยู่ดีอุ้มไม่อยู่แล้วเป็นวิญญาณไร้ร่างกายแล้ว
กูลงกูกลัวตายมากกว่าเดิม
กูอยู่ขอบแมปแล้ว กูจะอยู่ตรงนี้
กูอยู่ใต้น้ำ
กูแช่น้ำอะไรเหี้ยร่างกายแข็งแกร่งมากเลยวิชาลอยตัวในใต้น้ำ ตอนนี้นะครับดูคนอื่นได้ป่าวะตอนเนี้ย ไม่สามารถดูคนอื่นได้หรอวะ
ไปขึ้นเรือชาวบ้านอะ ไม่ได้
ต้องให้ตายก่อนใช่ไหม มีปืนอยู่10 นัดเองกู
อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายรู้อุ้มแช่นี่อุ้มกำลังไปคุยกับเพื่อนเรื่องหมูกระทะด้วยกันไหม
ไม่หรอกไปให้ข้าวลูกมาลูกร้องกินข้าวอีกแล้ว
โอ้ยลูกทำไมให้ค่าลูกร้องเลยได้เสียงเลย
เฮ้ยมารับหน่อย เห็นม้า เห็นม้ายูนิคอร์นอยู่
อะไรนะ
<laughs>
เห็นเรือม้ายูนิคอร์นไปไกลๆแล้วไปละ
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่ยูพูดอะไรนะ
อะไรนะเดี๋ยวไม่ให้ลูกกินข้าวเดี๋ยวลูกรอร้องไง
ใช่ใช่ลูกหนูร้องเมื่อกี้หนู
หนูเป็นหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรนะ
ลูกต่างท้อง <laughs> ลูกที่เป็นหนูแฮมสเตอร์หรือแมวหรือหมาอ้าวกูยังอยู่นี่ที่นี่ใช่ไหม
คน หนูลูกเป็นคน
ไอ้แค่กูยืนแช่นี่กูโดนขึ้นมาว่าคุณยังอยู่ในห้องใช่ไหม
เหยียบซะเต็ม
คนนั้นคือใครที่ว่ายน้ำอยู่นั่นน่ะชื่อผม
ที่เอง
ขอบขอบใช่ปะ ขอบขอบตัวพี่อยู่คนละซีกแล้วกลัวอยู่นี่เราจะโดนตายไปแล้วรู้ตัว
เราพี่แจ๊คมาอยู่กับหนูได้ยังไง
แกมันเป็นห่วงไง
เรือปิดของใคร
<laughs> ไม่รู้อยากเห็น
ไอ้แก๊ปแล้วมึงเป็นห่วงมึงลงน้ำเลยแล้วมีห่วงด้วยมึงก็รอดละ
แล้วเรือพี่แก๊ปไปไหน
ไอ้แก๊ปไม่มีเรืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอแก๊ปมาแก๊ปแก๊ปมัน
มีแต่ไม่ได้ใช้
แก๊ปมันเข้าร่วมไง ก็เลยไม่มีเรือเขาใช้เรือหนู <laughs> โอ้ยมันมาหาแล้วกูแล้วมึงไปไกลๆเลย ต้องให้กูยิง
ยิงมันดิเพื่อน
มันยังห่างกับกูไหม กูนั่งแช่น้ำตนตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ย เห็นตะกี้
ใครขับมาเนี่ย ยูนิคอร์นมารับ
พี่ดิว
ยูนิคอร์นมารับกูแล้วไอ้เหี้ยมืดแล้วว่ะ กูแช่ตัวยันข้ามวันเลยเหรอเนี่ย เฮล
อยู่นี่เหรอ
เฮลเอาไอ้เหี้ยกูตกท้องเรือขึ้นมาไอ้นี่กูขึ้นอย่างวะ
ไหนอะ
เออเออ
ไหนวะยังไม่ขึ้น
เออเออกูกำลังขึ้นอยู่ติดที่ โอ้ยมาละนั่งเลย นั่งละ
หืม
อ้าวนั่งดิวะ
ใช่เหรอไม่ใช่นั่นน่ะ
ไหน ไหนวะ
เฮ้ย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 ไม่ได้ละกูลงละ ไปทั้งเรือละ
เชื่อพี่มันมาหาเราพี่
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง ช่วยกันยิง
อย่าบอกว่าหนีมาหามันนะ
เออ
กูชักกระสุนยังไงวะ
reload ไงตัวอาร์ข้างบน
พี่ดิวไม่มาหาเรามันไปหาพี่ดิว
ตายแล้ว ช่วยกันยิงมันตายเลย
พี่ดิวนั่งคุยถึงโทรศัพท์
พี่กระโดดลงแล้วนะจากเรือ แก๊ปเอ้ยแก๊ป
ไปแล้วแยกย้าย
ถึงโทษบ่ายสามแล้วพอแล้วนะพอแล้วนะ